สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางบ้านทุกท่านนะครับ มื้อนี้อยู่กับผมหนุ่มอีสาน Channel นะครับผม มื้อนี้ผมเอาแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้มาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม ซึ่งมื้อนี้นะครับ วันที่แปดเนาะพี่น้อง ผมที่ขอเลขธูปจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ขอมารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขออนุญาตทำการจุดนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ ขอให้เลขในธูปดอกนี้เด้อไอ้ไข่ ขอให้เป็นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวล่าง ตรงๆนะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้าจะถึงนี้นะครับ ขอให้ไอ้ไข่ จงให้เลขในธูปนี้นะครับ ตรงๆนะครับงวดนี้ สิบหก มิถุนายนจะถึงนี้นะครับผม อ่ะทำการจุดก่อนนะครับพี่น้อง ทำการจุดแล้วนะครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ว่าเลขในธูปนี้ที่เป็นเลขตัวใดนะครับ ขอจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผมนี่ครับ ซึ่งมีตะกรุดสแตมป์นะครับพี่น้อง อยู่นี่นะครับผม ตะกรุดสแตมป์นะครับ นี่นะครับผม ในบูชามาจากวัดเจดีย์นะครับผม อ่ะผมมา ขอเลขจากไอ้ไข่นะครับมื้อนี้ก็วันที่แปดมิถุนายนนะครับ ผมจุดวันที่แปดเดี๋ยววันที่เก้าก็ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเบิ่งทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆนะครับ สุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมขอได้ไหว้รับเฮงๆรวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม สาธุสาธุสาธุ มาลุ้นเลขธูปไอ้ไข่ไปนำกันครับพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องท่านใดมารับชมมาเบิ่งนำกันนะครับเด้อไปเสี่ยงหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้อง ธูปผมกำลังจุดกำลังใหม่นะครับซึ่งผมก็จุดทุกงวดอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับและตัวผมเองก็จุดแล้วก็หาซื้อไว้คือกันนะครับพี่น้อง ตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดเป็นธรรมดานะครับ ท่านจุดขึ้นมาตัวใดพี่น้องมักพี่น้องจักตามมาเลยนะครับ บ่ชอบพี่น้องก็จักผ่านนะครับผม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่รับชมเบิ่งอยู่ กดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเด้อ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ขอพรจากไอ้ไข่ ขอให้เลขในธูป ดอกนี้นะครับเป็นเลขท้ายสามตัวของวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าจะถึงนี้ หรือเป็นเลขท้ายสองตัวตรงๆนะครับ เลขล่างตรงๆนะครับผม งวดวันที่สิบหกมิถุนายนจะถึงนี้นะครับไอ้ไข่ขอตรงๆนะครับเด้อสาธุ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะที่รับชมในตอนนี้นะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะครับมาเอาแนวทางกับหนุ่มอีสานนะครับผม ขอให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนเฮงๆรวยๆสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆครับสาธุ กำลังใหม่นะครับพี่น้องครับผม มื้อนี้วันที่แปดนะครับผมจุดมื้อนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งมื้ออื่นวันที่เก้านะครับ พี่น้องกดติดตามไว้นะครับจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปทางช่อง YouTube หนุ่มอีสาน Channel นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ตัวเลขจากหนุ่มอีสานนะครับผมตัวเลขจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ขอตรงๆเด้อไอ้ไข่เด้องวดนี้ ดูให้หลานถูกเลขตรงๆนะครับเลขในธูปดอกนี้แหละครับที่จุดอยู่ขอตรงๆนะครับไอ้ไข่ ไม่สองตัวแล้วนะครับพี่น้อง รุ่นเมืองตัวสามนะครับว่าเป็นเลขตัวใดนะครับผม ขอตรงๆเด้อไอ้ไข่งวดนี้ขอตรงๆงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าจะถึงนี้ ขอให้ เอฟ ซี ช่องหนุ่มอีสาน Channel ทุกท่านทุกคนจนถูก เลขในธูปดอกนี้ตรงๆนะครับสามตัวตรงๆเลยนะครับเด้อไอ้ไข่ ไหม้แล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้องไหม้แล้วเรียบร้อยครับผม พี่น้องเห็นด้วยกันบ่ครับเลขในธูปนะครับ ชัดๆเลยครับเลขงามพร้อมครับงวดนี้นะครับ ขอให้ไอ้ไข่ตรงๆนะครับเด้องวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวเลขในธูปนะครับ สองสามหกนะครับผมสองสามหก พี่น้องไปตัดเลนนะครับเด้อสองสาม สามหกนะครับสองสามสามหกนะครับผม สองสามสามหกสองสามสามหก สองหกนะครับพี่น้องตัดเลนนะครับเด้อสองสาม สองหกสามหกนะครับพี่น้อง สื่อวนอยู่นี่นะครับ ตัวเลขนี่ครับสามตัวนะครับผม งวดวันที่สิบหกมิถุนายนจะถึงนี้นะครับพี่น้องไปเสี่ยงไว้น้ำกันนะครับ ผมไปหาซื้อไว้ให้กันนะครับพี่น้อง เอา ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่มอีสานด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอีสาน Channel นะครับ พี่น้องท่านใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆสุขสมหวังสิ่งทุกอย่างนะครับ สมหวังดังปรารถนาขอได้ไหวรับเฮงๆรวยๆสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ถูกหวยรางวัลใหญ่ครับงวดนี้ครับ สำหรับหนุ่มอีสานหิลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับและกำลังใจพี่น้องที่ให้มานะครับผม ขอบคุณพี่น้องขอบคุณสวัสดีครับ